สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนรายการก็พบกันอีกครั้งนะครับหลังจากหายหน้าหายตากันไปนานเกือบ2อาทิตย์ ช่วงนี้มีฝุ่น PM 2.5 เยอะเลยนะครับเดินทางก็ใช้แมสปิดปากระมัดระวังสุขภาพกันสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้เราเดินทางขับรถเที่ยวนะครับไปที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีนี้ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นภูเขา หรือว่าน้ำตกหรือว่าสันเขื่อนต่างๆวัดวาอารามที่สวยงามมากมายหลายแห่งเลยนะครับซึ่ง จังหวัดกาญจนบุรีนี้ถือได้ว่าเป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยว มากนะครับไม่เป็นสองรองใครในประเทศไทยนะครับแล้วก็ยังเป็น จังหวัดที่อยู่ทางฝั่งด้านทิศตะวันตก นะครับของประเทศไทยด้วยนะครับซึ่งถนนหนทางตอนนี้ก็ดีเกือบจะหมดแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านเดินทางกันไปนะครับที่วัดน้ำทิพย์สุคนธารามนะครับซึ่งอยู่ในเขตอำเภอห้วยกระเจาของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งวัดนี้ก็ถือว่าเป็นวัดที่สวยงามมากๆนะครับมีการสร้างพระพุทธรูปปางขอฝนนะครับอยู่ท่ามกลางขุนเขาธรรมชาติที่โอบล้อมไปด้วยพืชพันธุ์ต้นไม้สีเขียวๆดอกไม้สวยๆนะครับแล้วก็วัดนี้สะอาดมากๆเลยนะครับมีพื้นที่กว้างขวางนะครับมากมายเลยทีเดียวนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคย มานะครับก็ลอง search ดูนะครับใน Google นะครับก็หาทางมาไม่ยากนะครับซึ่งเปิดทุกวันนะครับปิดก็ประมาณ6โมงเย็นเท่านั้นนะครับส่วนท่านที่เคยเดินทางมาเที่ยวแล้วนะครับก็คอมเมนต์พูดคุยใต้ล่างกันได้นะครับซึ่งวันนี้ก็ เป็นช่วง วันว่างๆอีกวันนึงนะครับก็เลยถือโอกาสขับรถเที่ยวจะเห็นได้ว่า บนถนนหนทางนี้รถน้อยใช่ไหมครับรถน้อยเลยแล้วก็สองข้างทางนี้เรียกว่าเต็มไปด้วยต้นไม้เขียวๆตอนนี้ก็อยู่ในช่วง เริ่มเข้าฤดูร้อนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็หาที่พักผ่อนนะครับจะไปเที่ยวน้ำตกเที่ยวทะเลหรือเที่ยวตามยอดดอยทางภาคเหนือนะครับก็ยังมีอากาศเย็นๆในบางพื้นที่นะครับที่สำคัญอย่าลืมใส่แมสปิดปากปิดจมูกด้วยนะครับเพื่อป้องกันฝุ่น PM นะครับบางทีเราไม่รู้ว่ามันเป็นฝุ่น PM หรือว่าเป็นหมอกจางๆนะครับคลิปนี้ก็เช่นเดียวครับ ซึ่งเราเดินทางมาเที่ยว ตามธรรมชาตินี้จะเห็นได้ว่าการได้อยู่กับต้นไม้เขียวๆนะครับก็ทำให้ รู้สึก สดชื่นขึ้นมาเลยนะครับตอนนี้เราก็ขับรถมาเรื่อยๆครับ เข้าสู่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ อำเภอห้วยกระเจาของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่ง ช่วงนี้นะครับก็ไม่ค่อยได้เดินทางไปเที่ยว ต่างจังหวัดไกลๆสักเท่าไหร่นะครับไม่ว่าก็เลยถือโอกาสมาเที่ยวเขตโซนภาคกลางเนี่ยครับซึ่งไปเช้าเย็นกลับแบบสบายๆนะครับซึ่ง ในตัวเขตอำเภอ เมืองของจังหวัดกาญจนบุรีก็กำลังสร้าง สะพานลอยข้ามทางรถไฟด้วยนะครับแล้วก็บางแห่งนะครับก็เรียกว่าหลายจังหวัดเลยทีเดียวที่กำลังมีการก่อสร้างถนนหนทางนะครับเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังในการใช้รถร่วมทางร่วมถนนกันนะครับก็ขับไป ช้าๆนะครับชิดซ้ายบ้างแซงขวาแล้วก็อย่าลืมหลบมาข้างซ้ายนะครับเป็นการเอื้อ ทางกันนะครับจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับทั้งไปและกลับตามคอนเซปต์ของรายการไปให้ถึงแล้วกลับมาให้ได้นะครับตอนนี้เราก็ยังอยู่ในเขตจังหวัดกาญจนบุรีนะครับนี่ก็เป็นสะพานอีกสะพานหนึ่งนะครับซึ่งเราได้ข้ามทางรถไฟมาแล้วสมัยก่อนครับไม่มีสะพานนี้หรอกครับสะพานนี้ถูกสร้างขึ้นมาราวประมาณไม่เกิน5 ปีนะครับก็สร้างไวนะครับใช้งบประมาณจากภาษีชาวบ้านเนี่ยครับก็ทำให้เราได้ใช้ถนนหนทางสะพานลอยนะครับสวยๆกว้างๆอย่างนี้เพื่อเป็นการลดอุบัติเหตุนะครับเรียกว่าประเทศไทยเราก็ไม่เป็นสองรองใครนะครับจาก ในเขตภูมิภาคอาเซียนหรือเอเชียเรานี้นะครับก็ถือว่าเป็นประเทศที่น่าอยู่อันดับต้นๆของโลกเลยนะครับเรียกว่ามีลักษณะภูมิอากาศนี้ค่อนข้างจะ สบายนะครับแล้วก็ประชากรชาวบ้าน ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินั้นก็ถือว่า ชอบเดินทางมาเที่ยวเมืองไทยนะครับแม้แต่คนไทยเรานะครับก็ยังคงไปไม่ทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทยเราหรอกครับมี77จังหวัดเนี่ยเราจะเดินทางไปครบ ทีเดียวเลยก็คงเป็นไปได้ยากนะครับนับได้นะครับไม่กี่คนหรอกครับที่จะสามารถเดินทางไปทั่วประเทศไทยได้นะครับสำหรับ ผมและรายการก็ถือโอกาสนะครับเวลาเราเดินทางไปก็พยายามเก็บภาพครับบรรยากาศในแต่ละวันแต่ละเดือนนะครับก็จะมีการ เปลี่ยนแปลงไปนะครับเนื่องจากถนนหนทางแต่ละจังหวัดนั้นก็มีการปรับปรุงทำถนนขยายทางสร้างสะพานลอยสร้างอุโมงค์โอ้มากมายหลายจังหวัดเลยนะครับ ก็เป็นที่ เรียกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับเกิดมาอย่างน้อยเราก็ยังได้ดูความเจริญของประเทศไทยนะครับพูดคุยกันมาซะนานครับก็เล่าสู่กันฟังครับระหว่างที่ขับรถเที่ยวชมดูบรรยากาศตอนนี้นะครับเท่าที่สังเกตดูในช่วงหน้าร้อนนี้อาจจะมีดอกไม้สีสวยๆไม่ว่าจะเป็นต้นชมพูพันทิพย์สีชมพูหรือว่าต้น ทองอุไรสีเหลืองๆที่เห็นอยู่ตามเกาะกลางถนนข้างทางนะครับเรียกว่าเป็นอะไรที่สดชื่นครับต้นไม้พวกนี้นะครับบางทีเขาออกดอกมานี่เรียกว่าทั้งต้นแทบจะไม่มีใบเลยนะครับมีแต่ดอกเต็มต้นไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆท่านใดปลูกต้นทองอุไรหรือว่าชมพูพันทิพย์ก็เล่าสู่กันฟังได้นะครับเพราะว่าในหลายพื้นที่นะครับก็ปลูกกันเยอะเลยทีเดียวครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงวัดทิพย์สุคนธารามแล้วนะครับซึ่งมีพระพุทธรูปสูงมากเลยนะครับปางขอฝนนะครับทราบว่าสร้างด้วยโลหะสำริดนะครับมีความสูงถึง32 เมตรนะครับ เรียกบางคนนะครับเขาเรียกว่าพระปางคันธราชหรือปางขอฝนนั่นเองนะครับซึ่งถือได้ว่า บนวัดนี้นะครับมีเนื้อที่มากกว่า300ไร่เลยทีเดียวแล้วก็พระพุทธรูป ปางขอฝนนี้ก็เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของจังหวัดกาญจนบุรีเลยนะครับซึ่งณก่อนนี้นะครับสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่แห้งแล้งครับ ต่อมานะครับทราบจากประวัติว่าเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์วัชนะสงครามนะครับก็ เดินทางมาก็เห็นว่าพื้นที่นี้แห้งแล้งนะครับก็เลย ดำริว่าอยากจะสร้างพระปางขอฝนองค์ใหญ่ที่เห็นเนี่ยครับซึ่งมีความสูง ถึง32เมตรเลยนะครับหลังจากที่สร้างพระองค์นี้มาแล้วก็ทำให้พื้นที่บริเวณอำเภอห้วยกระเจาเนี่ยครับมีความเขียวขจีสดชื่นฝนตกตลอดทั้งปีเนี่ยครับก็ไม่รู้ว่าเป็นเหตุบังเอิญหรือว่าเกิดจากความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธรูป ปางขอฝนหรือเปล่านะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะได้ไอเดียบ้างไม่มากก็น้อยนะครับก็นำ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับโชคดีมีความสุขในวันหยุดสุดสัปดาห์สวัสดีครับ